โอเค คราวนี้ สวัสดีครับ วันนี้มาจากในเกม Minecraft ที่เราจะสร้างเมืองทุก แบบนี่แหละเราสร้างยาก นี่แหละ คราวนี้เราประกอบให้มันสลับสมบูรณ์ ถ้าเมื่อขี้เกียจสร้างใช่ไหม ต้องใช้นี้ ทุกคน ถ้าขี้เกียจสร้างใช่ไหม ทำเอาให้เต็มโล่งเมือง เหมือนคล้ายๆประเทศน่ะ ต้องใช้เนี่ย แล้วก็เซฟไปจะได้เพิ่มมาแหละ นี่แหละ ไม่ต้องเสียเวลาสร้างอย่างอื่นๆ ทำให้เหมือนตัวนี้ คราวนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แบบที่เราจะทำ เต็มเมืองแล้วเหมือนคล้ายๆประเทศเลยอ่ะ อันนี้เราคนสร้างนะครับ นี่เต็มโล่งเลยเขาเนี่ย มันคล้ายๆเมืองเล็กกันแหละ แต่ไม่ใช่เมือง มันไม่ใช่บ้านของจริงกันแหละเนี่ย แบบเนี้ย แค่สร้างเมืองเล็กๆเฉยๆ แค่เหมือนคล้ายๆ แล้วก็ชอบแผนที่แหละ เอาว่าสำหรับดูแผนที่คล้ายๆอนาคตแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็แค่เนี้ย เดี๋ยวไปสำรวจตรงนี้ ไอ้ตรงนี้นะจุดออกตรงที่จะเป็นเทคโนโลยีการสร้างตัวเนี้ย สามารถออกสร้างอะไรได้หมดแหละ ดูแผนที่นะครับ แผนที่โล่งๆนะครับ ดูเห็นไหม อันนี้อะไรกัน Welcome to the World Future Black ที่เนี่ยก็คืออนาคตดำสภาพแบบนี้ ยินดีต้อนรับ แล้วเขานี้ก็ปี 4,200 กว่าครับ ตรงเนี้ยเราเป็นคนสร้าง คราวนี้เราก็สร้างเสร็จแล้ว แต่ว่าเราขี้เกียจอะพอละแค่นี้ เพราะว่าตัวไหนที่อาจจะเป็น เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะเพิ่มตัวนี้ก่อน ที่เนี่ย จุดเดิมตัวเนี้ย แต่ว่าเราไม่ว่าง ช่วงนี้เราเล่น Roblox คราวนี้แค่มาทดสอบเฉยๆนะครับ ทดสอบให้คนอื่นดูว่าเราสร้างเสร็จแล้ว แค่เนี้ย แค่นี้ครับทุกคน คราวนี้พวกเราสร้างแบบนี้ก็สวยอยู่นะ ไอ้ตรงภาพเนี่ย เราก็แปลก เนี่ย มันมาได้ไง เราไปใส่ตรงอยู่ข้างบน มันทำให้มันบั๊กเองอะ นี่ไงครับ เต็มโล่งเลย มันคล้ายๆประเทศสักอย่างหนึ่งอะ แผนที่ก็เยอะนะครับ เนี่ย อันนี้เราสร้างยากแล้ว แค่เนี้ย ดู มันคล้ายๆประเทศอะไรสักอย่างอะ <laughs> เอาตามสะดวกละกัน คราวนี้ เห็นไหม สร้างยากอยู่ระยะไกลนะครับพี่น้อง เดี๋ยวดูลองส่องระยะห่างแล้วกัน let's go.